สวัสดีค่ะ ลองทำดู หุ่นสวยก็อยากได้ ไขมันก็อยากเบิร์น แต่ก็ไม่อยากออกไปฟิตเนส หรือออกกำลังกายข้างนอกบ้าน หลายความรู้สึกตีกันในหัว จนบางวันแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย วันนี้เราจึงขอเอาใจสาวๆ ที่อยากเบิร์นไขมัน แต่ชอบใช้ชีวิตติดอยู่กับบ้าน ด้วยรูปแบบการออกกำลังกายที่บ้าน ซึ่งจะช่วยให้ไขมันถูกเผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันค่ะ ตามมาดูกันเลย ว่าจะมีรูปแบบใดบ้าง ห้า รูปแบบการออกกำลังกายที่บ้าน หนึ่ง วิดพื้น เริ่มต้นด้วยการวิดพื้น ให้สาวๆอยู่ในท่าแพลงค์แบบยืดแขนทั้งสองข้างให้ตรง โดยมือทั้งสองข้างให้วางห่างเท่ากับช่วงไหล่ แล้วต่อด้วยย่อตัวลงมา เพื่อให้หลังอยู่ในระนาบเดียวกันกับก้น พยายามเกร็งหน้าท้อง ลำตัวตรง และแขนให้ชิดกับลำตัวมากที่สุด ทำให้ครบ สิบ ครั้ง สอง สควอท ในส่วนของการสควอทนั้น ให้เริ่มจากการยืน และวางเท้าให้เท่ากับช่วงไหล่ หรือกว้างกว่านิดหน่อย ต่อด้วยย่อลงมา โดยพยายามหย่อนก้นไปข้างหลัง ในขณะที่กำลังย่อนั้น หัวเข่าห้ามเลยปลายเท้า พร้อมทั้งเกร็งหน้าท้อง ในขณะย่อตัวลง ส่วนช่วงที่ยกตัวขึ้นให้พยายามขมิบก้นไปด้วย ทำให้ครบหนึ่งนาที สาม กระโดดตบ มาถึงการกระโดดตบของสาวๆ ควรเริ่มจากการยืนตัวตรงและเท้าชิด จากนั้นให้กระโดด โดยเอามือมาตบกัน ในขณะที่กระโดดนั้น ในส่วนของขาทั้งสองข้างควรกางออกมาให้เท่ากับช่วงไหล่ ทำต่อเนื่องให้ครบ สามสิบ วินาที วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเบิร์นไขมัน แต่ยังช่วยให้หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกด้วย สี่ กระโดดเชือก สำหรับการกระโดดเชือก สาวๆควรจับเชือกให้แน่น แล้วกระโดดตามปกติ ซึ่งกระโดดเชือกอย่างต่อเนื่องให้ได้ประมาณ สิบ นาที จะส่งผลให้ร่างกายเบิร์นแคลอรี่ได้เท่ากับการวิ่ง ในระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ในเวลา แปด นาทีเลยทีเดียว ห้า วิ่งหรือเดินรอบบ้าน การวิ่งหรือเดินรอบบ้าน อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นบริเวณนอกบ้าน หรือสวนสาธารณะ ใกล้บ้านก็ได้ เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ไม่เพียงแต่ช่วยเบิร์นไขมันเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายในหลายด้าน ทั้งช่วยให้สุขภาพจิตดี ช่วยลดความวิตกกังวล และช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต และช่วยลดภาวะกระดูกบาง หรือกระดูกผุกร่อน ได้อีกด้วย ซึ่งการวิ่งหรือเดินออกกำลังกายนั้น แนะนำให้พยายามมองไปข้างหน้า วางศีรษะและลำตัวให้ตั้งตรง ส่วนไหล่ทั้งสองข้างให้อยู่ระดับตรงด้วยเช่นกัน จะช่วยให้การวิ่งและการเดินมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ ห้า รูปแบบการออกกำลังกายที่บ้าน ที่ช่วย burn ไขมันของสาวๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีวิธีการออกกำลังกายรูปแบบไหนที่ถูกใจสาวๆมากที่สุดกันบ้าง แต่ขอบอกเลยว่าทุกวิธีล้วนช่วย burn ไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยความมีวินัย การออกกำลังกายของสาวๆกันด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ต่อไปของเรานะคะ